ส่วนกับ ที บี Micro นะครับ ทุกคนต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ และก็ต้องมีบัตรประชาชนมี book bank เป็นของตัวเองนะครับ พอทุกคนนะครับตัดสินใจเข้ามาฟังนะครับ มั่นใจว่าบริษัท ที บี Micro นะครับ พอเรามาสมัครเป็นหุ้นส่วนแล้วเราจะทำธุรกิจไปได้กับ ที บี Micro ครับ เราก็ตัดสินใจสมัครนะครับ สมัครด้วยเงิน สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทได้อะไรนะครับ บริษัทของเราก็จะจัดจัดเตรียมสินค้านะครับ ที่มีคุณภาพไว้ให้นะครับ เป็นกาแฟ สิบสอง กล่องนะครับ หรือท่านจะไปเรียกเป็นดีท็อกสี่กล่อง เป็นคอลลาเจนสี่กล่องก็ได้นะครับเนาะ หรือจะเอาเป็นชุดผสมนะครับ จะมีทั้งกาแฟ มีทั้งดีท็อก มีทั้งคอลลาเจนนะครับ ผสมกันก็ได้นะครับเนาะ ทุกเซตนะครับ สองพันสองร้อย บาท สองพัน พี วี ครั้งเดียวตลอดชีวิตนะครับ ไม่ต้องมารักษายอด ไม่ต้องมาซื้อซ้ำ ไม่ต้องมาต่ออายุรายเดือนรายปี เห็นไหมครับ เพราะว่าของเรามาครั้งนี้มาในฐานะหุ้นส่วนของบริษัทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข้ามาทำความรู้เรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องของแผนการตลาดนะครับ ง่ายๆครับ ทุกท่านครับวันนี้นะครับ หน้าที่ของเรานะครับ ก็ออกไปแนะนำเชิญชวนเพื่อนคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนะครับ ให้รู้จักกับ ที บี Micro ด้วยการนำกาแฟนะครับ ของเรานะครับ ที่เราสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ สองพันสองร้อย บาท เราก็ได้กาแฟ สิบสอง กล่องครับนำไปขายก็ได้ จะนำไปให้เพื่อนชิมก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่านำไปขายครับ เพราะราคาที่เราซื้อมาตกกล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท ถ้าเราไปขายนะครับ ข้างกล่องนะครับ สามร้อยสี่สิบห้า บาท ก็ได้กำไรกล่องหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทครับ ขายมากมีกำไรมากนะครับเนาะ อยู่ที่ความสามารถของแต่ละท่านครับ แต่คนที่ต้องการจะประสบความความสำเร็จและมีได้มีรายได้แบบมั่นคงและก็ถาวรนะครับ ท่านมาทำตามแผนการตลาดที่บริษัทได้เตรียมและก็จัดวางไว้ให้นะครับเนาะ แผนการตลาดของเราเป็นแผนการตลาดแบบ uni level จ่ายเป็นชั้นๆนะครับ ลึก สิบสี่ ชั้นครับ การที่เราจะไปรับทั้ง สิบสี่ ชั้นนะครับ ก็มีตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวข้อง สาม ตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าตำแหน่ง agent agent นะครับ agent ก็คือเราสมัครเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับ ที บี Micro ด้วยเงิน สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพัน พี วี อยู่ในตำแหน่ง agent นะครับ อยู่ในตำแหน่ง agent นะครับ เบาๆหน่อยลูก เบาๆหน่อยลูก อยู่ในตำแหน่ง agent นะครับเนาะ agent นะครับ จะมีสิทธิ์รับค่า uni level นะครับ ลึกสามชั้นนะครับ เดี๋ยวจะขยายความให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ตำแหน่งต่อไปครับ ตำแหน่ง manager นะครับ ตำแหน่ง manager นะครับ บริษัทก็แนะนำบอกให้เรานะครับ ไปแนะนำเพื่อนมาร่วมธุรกิจกับเรา สิบ คนครับ แนะนำเพื่อนมาร่วมธุรกิจกับเรา สิบ คนนะครับ เราก็จะขึ้นตำแหน่ง manager manager นะครับ จะมีสิทธิ์รับค่า uni level นะครับ ลึก สิบ ชั้นครับนะครับ และตำแหน่งต่อไปนะครับ เราจะอยู่ในตำแหน่ง director ครับ ตำแหน่ง director ก็ง่ายๆครับทุกท่านครับ บริษัทนะครับให้เราไปช่วยทีมงาน สิบ คน ที่เราแนะนำมาครับสิบคนที่เราแนะนำมาขึ้นตำแหน่ง manager ห้าคนครับแล้วเราก็จะขึ้นตำแหน่ง director เห็นไหมครับพอเราขึ้นตำแหน่ง director แล้วนะครับบริษัทนะครับก็จะจ่ายค่า uni level ให้เรานะครับสิบสี่ชั้นเห็นไหมครับและจ่ายค่า matching ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากชั้นลูก ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและพิเศษนะครับสำหรับตำแหน่ง director นะครับ ท่านมีสิทธิ์นำสินค้าเข้ามาจำหน่ายใน ที บี เอ็กซ์ ที บี เซเว่น หรือในในบริษัท ที บี Micro นะครับสามรายการนะครับจะนำอะไรก็ได้เข้ามาขายเป็นสินค้าโอท็อปอะไรก็ได้นะครับแล้วมาดูกันนี้การวางสายงานนะครับการวางโครงสร้างนะครับของเราใช้วิธีการวางแบบหนึ่งแตกสิบก็คือนะครับสามารถนำมาวางติดตัวได้แค่สิบคนเท่านั้นแต่เราจะแนะนำกี่คนก็ได้ไม่จำกัดเห็นไหมครับเนาะสมมุติวันนี้เราแนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนครับเราจะมีรายได้จากค่าแนะนำนะครับสามร้อยบาทบวกกับเบี้ยขยันนะครับเดือนนี้อีกสองร้อยบาทเป็นห้าร้อยบาทครับและท่านจะได้ค่า uni level นะครับอีกหนึ่งร้อยบาทเป็นหกร้อยบาทครับ สรุปง่ายๆครับเราแนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนนะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่หกร้อยบาทเห็นไหมครับไม่ใช่ว่าเราจะแนะนำกี่คนก็ได้นะครับแต่นำมาวางติดตัวได้แค่สิบคนเท่านั้นนะครับวันนี้ขออนุญาตว่าเราแนะนำสิบคนนะครับเราจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับสมมติวันนี้เราไปแนะนำเพื่อนมาสิบคนนะครับสิบคนที่เราไปแนะนำมาระวางไว้ชั้นที่หนึ่งเลยครับติดตัวเราเลยนะครับเราก็จะมีรายได้จากค่าแนะนำบวกเบี้ยขยันนะครับคนละห้าร้อยบาทคือ ห้าพัน บาทครับบวกกับอ่า uni level อีกรหัสละหนึ่งร้อยบาทก็คืออีก หนึ่งพัน บาทครับก็เป็น หกพัน บาท เห็นไหมครับและเดือนนี้พิเศษนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับบริษัทของเรานะครับก็ให้โบนัสพิเศษสำหรับคนที่สามารถขึ้นตำแหน่ง manager ได้นะครับอีก หนึ่งพัน บาทสรุปง่ายๆครับแนะนำมาสิบคนท่านจะมีรายได้ เจ็ดพัน บาทครับในชั้นที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็แนะนำคนสิบคนให้เข้ามาเรียนรู้มาทำความเข้าใจเรื่องของแผนการตลาดครับพอมาฟังแล้วเข้าใจเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับก็ออกไปแนะนำคนละสิบครับเราก็จะมี ทีมงานเกิดขึ้นในชั้นที่สองครับหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยรหัสครับหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยรหัสก็ถือว่าอยู่ใต้องค์กรของเราบริษัทก็ยังจ่ายค่า uni level ให้เราอีกรหัสละหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมครับก็เอาหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยนะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเห็นไหมครับหลังจากนั้นครับคนหนึ่งร้อยคนก็มาทำความเข้าใจเหมือนกันทำเหมือนกันครับออกไปแนะนำคนละสิบครับก็จะเกิดขึ้นชั้นที่สาม หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน รหัส หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน รหัสนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านครับเราคงจะไม่รู้จักทั้งพันคนนะครับแต่ทุกคนนะครับอยู่ใต้องค์กรของเราเป็นทีมงานของเราครับในชั้นที่สามนี้บริษัทก็ยังจ่ายค่า uni level ให้เราอีกรหัสละหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมครับก็เอา หนึ่งพัน คูณหนึ่งร้อย ดูนะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับไม่ต้องหาคู่ไม่ต้องจับคู่นะครับเนาะทุกรหัสที่เกิดขึ้นใต้องค์กรเราจ่ายทุกรหัสนะครับ และมาดูต่อครับนะครับสำหรับตำแหน่ง manager ครับท่านยังมีสิทธิ์รับนะครับชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดอีกนะครับชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดนะครับบริษัทยังใจดีจ่ายค่า uni level ให้เราอีกรหัสละหกสิบบาทครับลองมาดูนะครับชั้นที่สาม หนึ่งพันคนเข้ามาฟังแล้วตื่นเต้นเข้าใจเหมือนกันทำเหมือนกันครับแนะนำคนละสิบเกิดขึ้นชั้นที่สี่ หนึ่งหมื่นคนหนึ่งหมื่นรหัสครับหนึ่งหมื่นคนหนึ่งหมื่นรหัสนะครับบริษัทจ่ายค่า uni level ให้เรารหัสละหกสิบบาทแล้วก็เอาหนึ่งหมื่นคูณหกสิบบาทดูนะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่หกแสนบาทเห็นไหมครับผมบอกเลยว่ามันเป็นแผนที่ทรงพลังและสุดยอดที่สุดนะครับเนาะและมาดูต่อครับชั้นที่ห้าครับชั้นที่สี่นะครับหนึ่งหมื่นคนนะครับทำเหมือนกันแนะนำคนละสิบครับเกิดขึ้นชั้นที่ห้า หนึ่งแสนคนหนึ่งแสนคนนะครับก็ทุกคนอยู่ใต้องค์กรของเรานะครับบริษัทก็ยังจ่ายค่า uni level ให้เราอีกรหัสละหกสิบบาทเห็นไหมครับก็เอาหนึ่งแสนคูณหกสิบดูเราจะมีรายได้อยู่ที่หกล้านบาทเห็นไหมครับนะแล้วมาดูต่อครับชั้นที่หกครับชั้นที่ห้าหนึ่งแสนคนแนะนำคนละสิบเกิดขึ้นชั้นที่หกหนึ่งล้านคนหนึ่งล้านรหัสครับหนึ่งล้านคนหนึ่งล้านรหัสผมเชื่อว่าทุกท่านไม่รู้จักหรอกครับว่าบุคคลเหล่านี้อยู่ที่ไหนเป็นใครครับแต่ทุกคนอยู่ใต้องค์กรเราบริษัทก็ยังจ่ายค่า uni level ให้เราอีกรหัสละหกสิบบาทเอาหนึ่งล้านคูณหกสิบก็คือหกสิบล้านบาทเห็นไหมครับน้อยมาดูต่อชั้นที่เจ็ดครับ ชั้นที่หกหนึ่งล้านคนนะครับเข้าใจแล้วทำเหมือนกันแนะนำคนละสิบครับเกิดขึ้นชั้นที่เจ็ดสิบล้านรหัสสิบล้านรหัสนะครับเราไม่รู้จักอย่างแน่นอนครับว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนครับแต่ทุกคนคือทีมงานของเราอยู่ใต้องค์กรของเราครับบริษัทก็ยังจ่ายค่ายูนิให้เราอีกรหัสละ หกสิบบาทครับในชั้นที่เจ็ดนะครับก็เอาสิบล้านคูณหกสิบนะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่หกร้อยล้านบาทถ้าเราทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแผนการตลาดที่ผมพูดท่านก็จะมีรายได้ตามที่ผมพูดครับถ้าท่านนะครับสามารถทำได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแผนการตลาดที่ผมพูดท่านก็จะมีรายได้อย่างน้อยๆนะครับสามร้อยล้านนะครับถ้าท่านทำได้สักห้าเขาเรียกว่าสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็จะมีรายได้อย่างน้อยๆนะครับ สามสิบถึงห้าสิบ ล้านบาทเห็นไหมครับเป็นแผนการตลาดที่ทรงพลังและเรียบง่ายที่สุดนะครับเนาะได้มาดูต่อครับชั้นที่แปดชั้นที่เก้าชั้นที่สิบนะครับสำหรับตำแหน่ง manager ท่านมีสิทธิ์รับถึงสิบชั้นนะครับชั้นที่แปดชั้นที่เก้าชั้นที่สิบนะครับบริษัทก็ยังใจดีจ่ายค่า uni level ให้เราอีกรหัสละสี่สิบบาทครับเห็นไหมครับรหัสละสี่สิบบาทลองมาดูนะครับสมมุติว่าสามชั้นนี้เราไม่รู้จักใครเลยนะครับแต่ทุกคนอยู่ใต้องค์กรเรามีรหัสเกิดขึ้นมาใหม่โดยที่เราไม่รู้จักใครเลยครับในเดือนนั้นสมมุติรหัสเกิดขึ้นมา หนึ่งแสนรหัสครับหนึ่งแสนรหัสนะครับเราก็คูณสี่สิบบาทได้เลยครับเพราะบริษัทจ่ายค่า uni level ให้เรารหัสละสี่สิบบาทเราก็จะมีรายได้อยู่ที่สี่ล้านบาทเห็นไหมครับง่ายๆนะครับสบายๆนะครับเนาะแผนการตลาดของเราเป็นแผนที่ทรงพลังและสุดยอดที่สุดนะครับและมาดูต่อครับสำหรับตำแหน่ง director ครับ ท่านมีสิทธิ์รับต่ออีกนะครับชั้นที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับบริษัทนะครับก็ยังจ่ายค่า uni level ให้เราอีกรหัสละสิบบาทครับเห็นไหมครับเพราะว่าเราจ่ายสิบสี่ชั้นนะครับเนาะถ้ารหัสละสิบบาทนะครับสมมุติในสี่ชั้นนี้ มีรหัสเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ หนึ่งล้านรหัสโดยที่เราไม่รู้จักใครเลยนะครับเนาะอันนี้พูดแบบจินตนาการนะครับและสามารถเป็นไปได้จริงๆนะครับถ้าอยู่ในชั้นที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับในอนาคตนะครับมันเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับหนึ่งล้านรหัสโดยที่เราไม่รู้จักใครเลยบริษัทก็ยังจ่ายให้เรารหัสละสิบบาทนะครับก็เอาหนึ่งล้านคูณสิบบาทดูนะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่สิบล้านบาทนะครับผมบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆมันทรงพลังมากๆนะครับและยังไม่พอครับสำหรับตำแหน่ง director ครับท่านยังมีสิทธิ์รับค่า matching นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากชั้นลูก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับชั้นหลานอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับลูกที่เราแนะนำมาครับสิบคนแรกที่เราแนะนำมาเขามีรายได้เท่าไหร่นะครับจาก uni level ครับเราได้ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับแล้วมาดูครับ สมมตินะครับคนสิบคนเขามีรายได้คนละ หนึ่งแสน บาทเราก็ได้อีกคนละ ห้าพัน บาทสิบคนก็คือ ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วมาดูชั้นหลานครับลูกสิบคนนะครับเขาก็ต้องมีลูกคนละสิบคนแสดงว่าเราต้องมีหลานอย่างน้อยหนึ่งร้อยคนเห็นไหมครับ หลานหนึ่งร้อยคนชั้นหลานของเราครับคนหนึ่งร้อยคนนะครับทุกคนเก่งไม่เหมือนกันหรอกครับนะครับแต่ทุกคนนะครับสมมุติว่ามีรายได้เท่าๆกันครับคนละ หนึ่งแสน บาท เราก็ยังได้อีกคนละ ห้าพัน บาทเพราะว่าอยู่ในชั้นหลานของเราเห็นไหมครับ สมมุตินะครับคนละหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทเราก็ได้คนละห้าพัน ห้าพัน ห้าพันก็คือนะครับหนึ่งร้อยคนก็คือห้าแสนบาทอันนี้เฉพาะค่า matching นะครับค่า uni level เราก็ยังได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับผมบอกเลยว่าเป็นแผนที่สุดยอดและทรงพลังที่สุดนะครับเนาะและยังไม่พอครับทุกท่านครับที่อื่นนะครับเขาจะหักเงินคอมมิชชั่นของเราเนี่ยเป็นค่าหัก auto ship ให้เราไปรักษายอดนะครับตามตำแหน่งนะครับแต่ที่นี่นะครับทุกรหัสที่เกิดขึ้นใต้องค์กรเราในสิบสี่ชั้นนะครับบริษัทนะครับจะเก็บไว้ให้เรารหัสละสิบบาทสิบบาทสิบบาทเอาไว้ให้เราไปช้อปปิ้งเอาไว้ให้เราไปซื้อสินค้าใน ที บี เอ็กซ์ ไปซื้อสินค้าที่เรานำมาขายครับเห็นไหมครับถ้าเรามีรายได้นะครับ หนึ่งแสน บาท นะครับจากคอมมิชชั่นนะครับ เราจะมีเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างน้อยๆ หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอนครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเราสามารถนำไปซื้อสินค้านะครับใน ที บี เอ็กซ์ ใน ที บี เซเว่น นะครับและสินค้าทุกตัวสินค้าทุกอย่างครับ มี พี วี นำมาคำนวณคอมมิชชั่นให้เราเหมือนเดิมครับ อ่าคุณคุณ คุณอะไรเนาะ ปิดไมค์ให้หน่อยครับคุณคุณอะไรนี่ มาสวยดูหน่อยครับชื่ออะไรเนาะ
คุณน้อยค่ะ คุณน้อยค่ะ
คุณน้อยครับปิดไมค์ให้หน่อยครับ คุณน้อยครับปิดไมค์ให้หน่อยครับ คุณน้อยครับ
สวัสดีคุณน้อยค่ะคุณน้อยค่ะได้ยินไหมเอ่ยขอบคุณค่ะเก่งมากๆเลยนะคะขอบ
ครับผมครับเนาะนะครับทุกรหัสนะครับนะครับทุกรหัสที่อยู่ในสิบสี่ชั้นของเรานะครับที่มีรหัสเกิดขึ้นมานะครับบริษัทนะครับจะเก็บไว้ให้เรารหัสละสิบบาทสิบบาทสิบบาทนะครับเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์เป็นเงิน อี เอส นะครับไว้ให้เราช้อปปิ้งครับไม่เกี่ยวคอมมิชชั่นนะครับและเงินตรงนี้นะครับสามารถนำไปซื้อสินค้านะครับแล้วนะครับสินค้าทุกตัวมี พี วี นำมาคำนวณคอมมิชชั่นให้เราอีกรอบหนึ่งครับเห็นไหมครับผมบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆนะครับและการจ่ายผลตอบแทนให้กับเราจ่ายโบนัสให้กับเราครับบริษัทจ่ายให้เราเดือนละสี่ครั้งนะครับแต่คำนวณคอมมิชชั่นคำนวณทุกวันเราจะรู้เลยว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ในวันนั้นนั้นนะครับ ตอนประมาณตีหนึ่งนะครับท่านเข้าไปดูเลยท่านจะรู้เลยว่าท่านได้เท่าไหร่นะครับเขาจะจ่ายแบบนี้ครับวันจันทร์เรามีรายได้เท่าไหร่วันอังคารเรามีรายได้เท่าไหร่เขาจะนับแบบนี้ครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์รวมกันครับว่าเราได้เท่าไหร่เขาจะจ่ายโอนเงินเข้าบัญชีให้กับเราในวันพุธนะครับทุกวันพุธครับเงินจะเข้าบัญชีของเราเดือนละสี่ครั้งเห็นไหมครับผมบอกเลยว่าเป็นแผนการตลาดที่ทรงพลังและเรียบง่ายที่สุดนะครับและผมมั่นใจที่สุดว่า